คู่เลข 2332ที่เขาบอกว่ามีเสน่ห์ในเชิงชู้สาวจริงมากน้อยแค่ไหนในมุมมองของครูสิระคะ
อืม ในมุมมองของครูครูให้ไม่จริงนะเพราะว่าจากที่ครูนั่งพิจารณาจากชะตาบุคคลที่เราเจอมาเยอะมากนะมีคู่23
อืม
32เป็นแค่บางส่วนที่มีลักษณะของความเจ้าชู้
ค่ะ
แต่ทีนี้ในแง่ขององค์ความรู้ของครูที่ครูมีเนี่ย เราต้องแยกก่อนเลข2เนี่ยในคติของเปรียบเทียบกับทางโหราศาสตร์คือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยให้หนูนึกภาพตามดาวจันทร์เนี่ยเปรียบดังพระจันทร์นะพระจันทร์เป็นยังไงมีความ
อืม ค่ะ อ่อนโยน
เห็นมีความดูละมุนนะเป็นตัวแทนแห่งอารมณ์นะเป็นตัวแทนแห่งน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในโลกเราเนี่ยเวลาถ้าเราสังเกต เวลาพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยที่เขาเรียกว่าน้ำเต็มตลิ่งใช่ไหมน้ำขึ้นในร่างกายเราเนี่ยก็มีน้ำนะก็ส่งผลต่อพวกสมองส่งผลต่อพวกอารมณ์ความรู้สึก
ค่ะ อืม
เนี่ยคือดาวจันทร์นะดาวจันทร์คือความอ่อนโยนคือความรักคือความห่วงใยเป็นลักษณะพลังงานจำพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเลข3หรือดาวอังคารเนี่ยเป็นเหมือนนักรบเป็นลักษณะของการกล้าแข็งขยันกล้ากระทบกล้าลุย
ค่ะ
เมื่อดาวชุดนี้เนี่ยมาอยู่ติดกันก็ส่งผลให้อารมณ์ที่เข้ามากระทบเนี่ยหรือใครเข้ามาจีบหรือเจอผู้คนเนี่ยมันกล้ามากขึ้นนะอารมณ์บวกกับดาวอังคารที่เป็นดาวแห่งกล้าลุยกล้ากระทบกล้าพูดคุยเนี่ยมันก็ส่งผลให้ทำปฏิความสัมพันธ์กันง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าในทางของโหราศาสตร์ในพื้นชะตาเนี่ย
ค่ะ
เจ้าชะตาเนี่ยมีดาวพื้นใจที่ค่อนข้างแข็งแรงหรือเป็นดาวใจที่เป็นธาตุดินแล้วอยู่ในเรือนธาตุไฟเรือนธาตุดินเนี่ยพวกนี้จะมีความหนักแน่นแม้อารมณ์มันกระเพื่อมไปแล้วแต่ว่ามันเบรกอยู่มันก็ไม่ได้ส่งผลให้ต้องเป็นเลขที่เจ้าชู้อย่างเดียว
ค่ะ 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 แล้วเป็นไปได้ไหมคะที่ตัวเลข2332เนี่ยจะทำให้มีโอกาสเจอผู้คนเข้ามาเยอะเจอผู้คนเข้ามาหลากหลายในดวงชะตาค่ะ
มีโอกาสถ้าว่าด้วยเลขคู่นี้ที่เราว่ากันนะเพราะว่าอารมณ์ไง
ค่ะ
อารมณ์เนี่ยเราอยู่ในโลกของการที่มันมีสิ่งมากระทบตลอดเหมือนน้ำหยดหินหินมันยังก่อนเนาะใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละก็คือมันมีโอกาสได้มีโอกาสที่จะไปทำปฏิความสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้นกล้าพูดกล้าคุยกับบุคคลอื่นมากขึ้นในเลขคู่นี้
อืม เรียกว่ามีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของชะตาด้วยใช่ไหมคะว่าเขาจะเลือกไปในทางไหน
ด้วย ถูกยิ่งถ้าเป็นคนที่พื้นชะตาธาตุเขามีเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานโดดเด่นเนี่ย
ค่ะ อืม
ใจเขาไปโฟกัสเรื่องของการงานเป็นหลักหรือบางคนที่มีการอบรมจิตใจเนี่ยแม้จะชอบผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงคนนี้แต่เขามีการพิจารณาว่าเขามีคู่หรือยังมีศีลธรรมมันก็ไม่ได้ตัดว่าจะต้องเจ้าชู้
ค่ะเรียกว่าอยู่ที่บุคคลคนนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกสำหรับครูเลยไม่สามารถไปฟันเลยว่าคุณใช้เลขนี้เจ้าชู้แน่ๆอย่างเงี้ยไม่สำหรับครูนะ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะเรียกว่าเป็นเลขมีโอกาสที่จะได้พบเจอคุยกับผู้อื่นมากขึ้นใช่ไหมคะ
อย่างโรงเรียนเราเนี่ยบ้านโหนเนาะเห็นไหมก็จะมีเลข2 6 3 2กับ3เนี่ยก็เชื่อมโยงกัน
ค่ะ
ก็จะไปลงในเรื่องของในโรงเรียนเราเนี่ยมีการฝึกอารมณ์เห็นไหม
ค่ะ
มีการฝึกอารมณ์มีการทำกิจกรรมสมาธิบำบัดมีการนั่งสมาธิร่วมกัน
ค่ะเพื่อฮีลใจใช่ไหมคะ
ใช่ก็เป็นเรื่องของการฝึกในเรื่องของจิตใจได้เหมือนกันนะเลข2 3อ่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่จำเป็นจะต้องไปลงเรื่องของเจ้าชู้อย่างเดียว
เข้าใจค่ะ ค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอขอบคุณครูสิระมากค่ะ
จ้า